อบรมเสร็จแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ Toyota Alive นะครับตอบรับคำเชิญของทาง Toyota Motor ประเทศไทย เพื่อมาทดลองรถที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ CJPT CJPT คืออะไร คือการร่วมทุนกันของ 4 บริษัทยักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้แก่ Toyota Motor Corporation Isuzu Corporation Suzuki Motor Daihatsu Corporation 4 บริษัทยักษ์ใหญ่เป็น CJPT ซึ่งเขาจะโชว์เทคโนโลยีวันนี้ที่ประเทศไทยมีอะไรยังไงบ้าง ตามผมไปดูเลยครับ คันแรกคันนี้คือโซล่าครับโซล่าเป็นรถบัสแบบ fuel cell นะความจุของเจ้าโซล่าเนี่ยมีที่นั่งทั้งหมด 24 ที่นั่งจุคนได้ทั้งหมด 79 คนนะครับ เป็นรถบัสแบบ fuel cell มันใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อน 2 ตัวนะครับ ตัวละ 100 กิโลวัตต์ รวมพละกำลังสูงสุดมีอยู่ประมาณ 300 กว่าแรงม้านะ นี่ให้ดูให้ดูให้ดู นี่นะ 79 คนอยู่ได้สบายๆ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 7 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ ถามว่าทำไมจึงใช้แบตเล็ก เพราะคันนี้เป็นรถแบบ fuel cell ซึ่ง fuel cell ก็คือใช้เทคโนโลยีไฮโดรเจน และที่คุณเห็นบนหลังคาทั้งหมดเนี่ยฮะจะมีถังไฮโดรเจนอยู่ทั้งสิ้น 15 ถังนะครับ และเติมไฮโดรเจนทั้งหมดได้ 23 กิโลกรัมนะครับ วิ่งได้ระยะทางไกลสุด ต่อการเต็ม 1 ครั้งนี่คือประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าสร้างมาตั้งแต่ในปี 2018-2019 นะครับ เพื่อใช้ในโอลิมปิกเมื่อปี 2020 นะครับนี่คันนี้แค่มาโชว์เฉยๆนะครับว่าเขามีเทคโนโลยี fuel cell ที่สามารถทำเป็นรถบัสได้แล้ว หลังจากลงจาก FCEV มานะครับ ก็เขาจะให้เราขึ้นรถไปเลย มีรถเยอะมาก คันแรกของเราคือคันนี้ครับไปคันนี้เขาให้นั่ง คันนี้ที่ผมอยู่นี่เป็นดีเซลธรรมดานะครับคันนี้เป็น 10 ล้อนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับคันหน้า คันหน้านั้นจะเป็น FCEV นะ ดูว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ นี่ออกตัวแบบรวดเร็ว นี่ลองดู อ๋อ สะเทือนอย่างนี้นะ ดูนะ สะเทือนประมาณนี้ การสับเกียร์อะไรก็จะ smooth นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเข้าโค้ง โอ้โอ้โอ้เบรกโอ้เบรกหนักนะ เบรกหนักเหมือนกันนะเนี่ย feel เป็นรถบรรทุกมาตรฐานเลยครับ อ๋อ โอเค อ่ะ ก็สะเทือนสะเทือนหน่อย กระเด้งกระเด้ง แล้วก็มีจังหวะกึกกักกึกกักเวลาเหยียบคันเร่งสับเกียร์แรงๆนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของฮีโน่ พร้อมแล้ว ผมมาอยู่อีกหนึ่งคันและสลับรถมาอยู่ที่ เป็นตัว fcev
ครับของ
นะครับของทางฮีโน่ใช่ไหม
แบรนด์ แบรนด์ฮีโน่ครับผม
เป็นแบรนด์ฮีโน่
ครับ
เฮ้ยเนียนกว่าเมื่อกี้เลยเมื่อกี้นี้เป็นดีเซล
ครับ
มีกุกกักกุกกักจังหวะเปลี่ยนเกียร์แล้วนี่ตึงตักตึงตังมีดึงอย่างที่บอกเมื่อกี้ไว้แต่เนี่ย
โอเค
smooth เลยเนียนๆเลย
ครับผม จุดเริ่มต้นนะครับ
ครับผมอันนี้เริ่มไป
ครับเอาละครับ
เฮ้ยเนียนมาก
เกียร์
นี่ดู
เกียร์ไม่ต้องใส่นะครับผม
ไหลไปเลยเหมือนคุณขับสกูตเตอร์
ความเร็วตอนนี้60 กิโลเมตรครับผม
เฮ้ยไม่รู้สึกว่าเร็วอ่ะและไอการโยนน้อยน้อยกว่าชัดเจนเลย
ครับ
นี่คือรถไซส์เดียวกันกับคันที่เป็นดีเซลเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
คันที่อยู่ข้างหลังนี่เป็น
10 ล้อ
10 ล้ออันนี้ยาวกว่าครับ
อันนี้ยาวกว่าด้วย
ครับผม
เฮ้ยเนียนกว่านุ่ม ไม่มีกุดุกกุดักกุดุกกุดัก
น้ำหนักบรรทุก น้ำหนักบรรทุกได้เท่ากัน
ทุกได้เท่ากัน
25 ตันครับผมแต่นี้ยาวกว่า
ทุก คันนี้ยาวกว่าบรรทุกได้25 ตันเท่ากัน
ครับผม
โห
ยาวกว่าเกือบครึ่งอ่ะ
น่าใช้อ่ะ เอาถ้าถามตรงๆนะถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของกิจการนะถ้าราคาหนีกันไม่เยอะนะคันนี้น่าใช้เลยนะไฮโดรเจนเนี่ย คนขับชอบไหม
สุดยอดเลยครับ
<laughs>
กรุงเทพเชียงใหม่เติม
ครับ
เชื้อเพลิงหนเดียวเติมตอนขากลับ
เติมตอนขากลับคือถ้าสมมติขับกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยนะ
ใช่ ครับผม
ไปถึงเชียงใหม่แล้วยังไม่ต้องเติม
ไม่ต้อง เติมตอนลงมาครับ
อ๋อก็คือเติมให้เต็มแล้วลงมาก็ถึง
ครับผม
เอ้างี้ก็ดีสิ
50 กิโล
ครับ
ความจุของก๊าซในตัว รถ คันนี้ครับ
ครับ
ครับผมระยะทางก็วิ่งประมาณโดยประมาณ800
อ๋อ ครับนี่
กิโลเมตร
เติมเต็ม1ถังใหญ่ของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้50 กิโลกรัมของไฮโดรเจน
ใช่ครับ
นะครับวิ่งได้ 800 กิโลเมตร
ที่ ถูกต้องครับ
อ่ะดีนะถ้าอย่างนี้และที่สำคัญคือมันเป็นพลังงานสะอาด
แต่จำนวนราคา
ราคาอยู่
ไม่ทราบไฮโดรเจนมันแพงทั้งหมด
อ๋อ 50 กิโลกรัมกิโลกรัมละ300 บาทก็เติมทีละ 15,000
ประมาณอันนี้ราคามันยังไม่
อันนี้ราคาผมนะราคาผมบอกเลยราคาผมมันอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้
ยัง ครับผม
ครับผมสำหรับการขับเปรียบเทียบระหว่างตัวรถบรรทุกที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลกับรถบรรทุกที่ใช้
ราคาจริงๆ
fcev บอกเลยนะครับว่ารถที่เป็น fcev นั้นนุ่มนวลกว่าแล้ว smooth เนียนการเร่งดีกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าเทคโนโลยีเมื่อเราขับเปรียบเทียบกันแบบคันต่อคันอย่างนี้ชัดเจนมากนะครับว่า fcev นั้นเหนือกว่าเครื่องยนต์ดีเซลอย่างชัดเจนขึ้นอยู่กับว่าราคาสุดท้ายจะ ตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ในเชิงของเทคโนโลยีแล้วเนี่ย fcev ดีกว่าเห็นเลยครับคันนี้เป็นแท็กซี่ Japan Taxi
ด้วยเอ้ยอย่างนี้น่าขับน่าใช้น่าใช้เอามามามา
นะครับนี่ มา
เป็นผู้หญิงด้วย
พร้อมไหมแล้วเราก็จะต้องไปกับคนนี้ครับ
มาแล้วครับเจอกันอีกแล้วครับมา
คุณนิธิ ท้วงปฐมฮะ
ครับมาครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาต
เรียบร้อยนะคะ
ครับผม อ่ะเราต้องไปกันแล้วครับพี่
ได้ค่ะ
อ่ะเราได้นั่งไปเปลี่ยนกับคันสุดท้าย
ยังไงเนี่ย
<laughs> ต้องอัดเลยพี่มา
การนั่งดู feeling ค่ะว่านุ่มนวลไหมเสียง
นี่ครับ
ว่าฟิว
นุ่มไหม
นี่ฮะเป็นไง
เรากำลังนั่งอยู่ในเจ้า Japan Taxi แหละ แต่ตอนนี้แปลงเครื่อง
Japan Taxi
1,500 นะครับเครื่อง
ฮะ
1,500 ไฮบริด LPG
ดูไม่ทันแล้วค่ะถึงแล้ว
นะครับโอ้ถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวดิใจเย็นดิหลังจากได้นั่งมากับคุณนิธิเมื่อกี้ได้นั่งแค่นี้แหละแต่เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัว
เรียบร้อยค่ะ
Japan Taxi คันนี้นะเดี๋ยวเต็มๆนะ เต็มๆเลยมา บอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาขายในประเทศไทยและทำตลาดอย่างแน่นอนใช่
คล้ายๆ
ไปผมอยู่ในนี้แล้ว คันนี้ชื่อว่า Suzuki Every นะครับ 660 cc เป็นรถแบบ K-Car นะครับ นี่ จริงๆบ้านเราควรจะต้องมีเลยควรจะต้องมีการสนับสนุนทำรถแบบนี้เข้ามาโครงสร้างภาษีควรต้องมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ สำหรับภาษีสรรพสามิตที่ตอนนี้เอื้อกันแต่รถปิกอัพเพียงอย่างเดียวนะอันนี้ มันทำให้รถเล็กๆแบบนี้ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ อย่างที่ญี่ปุ่นเองก็ได้รับความนิยมสูงเพราะว่ามันเหมาะมากมันกระทัดรัด ยิ่งการใช้งานในเมืองแบบนี้ครับมันจะประหยัดน้ำมัน มันจะขนส่งแบบง่ายดายมากเข้าตอกซอกซอยเล็กๆอย่างบ้านเราเนี่ยซอยเล็กเยอะมากๆซึ่งดูแล้วเหมาะมากอ่ะมันแค่นี้เลยอ่ะสำหรับการส่งของส่งสินค้าภายในเมือง เหมาะเลยหรือถ้าจะใช้สำหรับบ้านก็ได้นะถ้าคุณมีอะไรนะมีหมามีแมว มีอะไรอ่ะ
ทาสหมาทาสแมว
เนี่ยเหมาะมากเลยนะถ้าถามผมนะ
เหมาะนะ
เบาะเบอร์อะไรเนี่ยคือเรามาดัดแปลงหรือเรามาทำเองแต่ว่าโครงสร้างตัวรถเนี่ยขอให้มันได้กระทัดรัดแบบนี้แหละกำลังดีแล้วไปทดลองดู 660 cc เกียร์ออโต้กดเต็มเหนียวไม่มาพอรถนี้ไม่ได้เอาแรง ขึ้นมาแล้ว40 60ก็นิ่งๆดีนะ ไม่แรงไม่แรงไม่ต้องไปเน้นแรงเลย60 70ไม่ต้องเอาไปซิ่งเลย70เบรก ประมาณนี้นะ โอ้เป็นครั้งแรกจะว่าไปเอ้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้งแล้วที่ผมได้ขับเคคาแต่นี่คือครั้งแรกที่ผมได้ขับเคคาในเมืองไทยค่อยๆขึ้นสบายๆตอบโจทย์การใช้งานในเมืองไม่ได้เอาไปซิ่งแข่งกับใครไม่ต้องเอา performance มันเป็นแค่
ไปครับ stop นะครับ stop
stop stop
เข้าป่ามือครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราทดลอง เข้าซอยเล็กๆจริงๆทางเนี่ย ใหญ่กว่าบ้านผมอีกทางเข้าซอยบ้านผมเนี่ยเล็กกว่านี้เยอะบอกเลยอันนี้ถือว่ากว้างมาก ไม่รู้จะวัดยังไงเรื่องความคล่องตัวจริงๆต้องสลาลมนะ แต่ รถลักษณะนี้ก็ ขับแบบเบาๆ สบายๆเป็นหนึ่งใน เทคโนโลยี ให้รู้ว่าโลกนี้เขาก็มีนะครับ โดยเฉพาะอย่างเนี้ย CJPT ทำไมถึงเป็น Suzuki ก็คือหนึ่งใน partner เขา และอีกคันหนึ่งที่ถือว่าเป็นคู่แฝดของเขาก็คือเจ้าตัว Daihatsu Hijet นะครับ
ได้
พร้อมนะ เดี๋ยวผมจะลอง0ถึง100 แต่ไม่รู้จะถึง100 ได้หรือเปล่านะโดยระยะทาง
ระยะทางอาจจะสั้นนิดนึงเนาะ
น่าจะไม่พอไป
ได้ครับ
มีกดหนัก มีแรงดึง แต่ค่อยๆ ขึ้นขึ้นเนียนๆ40 50 60 70 80 9 80 แล้ว 90 100 โอเค
อันนี้ต้องเบรกตรงนี้นะครับ
ได้101พอดี แล้วก็เบรกอยู่เลย
ครับ
ขึ้นเนียนมาก ขึ้นเนียนมาก บอกเลยว่าคันนี้ถ้าเอามาขายนะ ถ้าต่ำกว่า1.5 ล้านน่าซื้อ น่าสน น่าลองมากสำหรับเจ้าของกิจการ คือคุณไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการโดนขโมยน้ำมัน เพราะมันขโมยไฟไม่ได้ คันนี้คือดีมาก
<laughs>
บอกเลยเจ้าของกิจการทั้งหลายแหละ และคุณก็ไม่ต้องไปกลัวว่าลูกน้องจะนอกลู่นอกทางพาเอารถไปไหน เพราะ ถ้าชาร์จไฟไม่ได้ มันไปไม่ได้นะ มันไปเติมน้ำมัน มันจะไปปาไปเที่ยวพัทยาออกอะไรเงี้ยลำบากนิดนึง คือเหมาะแล้วกับการเป็นรถส่งของรถที่ มีระยะทางวิ่ง เป็นประจำที่ชัดเจน อันนี้เหมาะเลย เจ้าของกิจการได้ แต่ถ้าคุณเป็น บุคคลธรรมดาทั่วไปยังอย่าเพิ่งใจเย็นๆรอก่อนรอก่อน แต่ขอถ้าเป็นคนที่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยบอกเลยว่า ซื้อเหอะเหมาะสมมากสำหรับ เจ้าตัว REVO BEV มา REVO มาตรฐาน คือเราจะเน้นในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่าง REVO ปกติกับตัว REVO ที่เป็น BEV นะ อันนี้ก็พุ่งพล่านนะ จะว่าไปตัวนี้เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้ใช่ปะ
คันนี้2.4
2.4 เหรอ เฮ้ยแต่พุ่งนะ
ใช่ 2.4เกียร์ออโต้
พุ่งดีอยู่เลยอ่ะ
ยังเพียงพอในตีนต้นของเรา
เฮ้ย ใช้ได้เลยอ่ะ เพราะว่าตัวหัวเดียวเนี่ยผมไม่ได้เคยลองเลย ส่วนใหญ่ผมไปลองพวก
ตัว4ประตู
ตัว4ประต
ใช่
ู ตัวท็อป พวงมาลัยหนักกว่า
อืม
เจ้าตัว BEV ชัดเจน
ดีชัดเจนเพราะว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฮดรอลิกอยู่
อ๋อ อันนั้นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยไฮดรอลิก
ใช่ ใช่
ใช้ปั๊ม power เหมือนเดิม
ใช้ปั๊ม power
อ๋อ โอเค
ก็จะมีเขาเรียกว่ามันก็หนักแต่ก็ยังสามารถทำให้ใช้งานง่ายในเมืองอยู่แต่ถ้าคันนั้นเนี่ยจะเบามาก
ครับ เบามาก คันนั้นเบามาก
สบายเลยใช่
อันนี้จะหนืดมือหน่อย
ใช่
เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาลอง ลอง0ถึง100กันดูนะ จับเวลากันเอาเองนะ ไป ดูซิว่าเราจะไปถึง100ไหม ขึ้นช้ากว่าแต่พอรอบเทอร์โบทำงานปุ๊บ ดันเลยพอรอบเกิน 2,500 รอบนะไปตอนนี้ 80 90
เบรกแรก
100 100ไม่ถึง100เกือบถึง100นะครับ
ไป เกือบถึงนะครับแต่ก็
เกือบถึงไม่ถึง
ใช่เพราะว่าระยะทางสั้นนิดนึง
ไม่ถึงไม่ถึง ใช่ใช่แต่ BEV เมื่อกี้ถึง
ถึง
ไม่ BEV นี่แตะเมื่อกี้ถึงเลยชัดเจน
ใช่ได้ไปต่อได้อีกไม่มีรู้สึกว่าไม่ค่อยตื้อ
โอเค ใช่ใช่ยังไหลขึ้นได้อีก
ยังไหลต่อได้อีก
แต่ในแง่ของการสั่นสะเทือนคันนี้สะเทือนกว่า
อืม
แต่ก็ไม่แย่บอกเลยว่าไม่แย่นะยังโอเคกว่าถ้าเทียบกับรถมันยิ่งที่เทียบกับรถบรรทุกเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยโอ้โหเครื่องยนต์ดีเซลนี่โบกปากปุ๊บโอ้โหสั่นเลย
<laughs> สั่น
แต่พอเป็น
กระบะ
FCEV
FC เงียบ
เงียบ
เงียบเลย
เงียบแล้วนุ่มด้วย
ใช่
โอ้
ก็ การสั่นสะเทือนเครื่องยนต์หายไป
ครับ
พูดอย่างนี้ทำให้
ครับ
ถ้าเกิดสมมติขับระยะทางไกลอย่างเงี้ยครับจะไม่เหนื่อยเพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยมันจะสั่นตลอดเวลาเลยรู้สึกว่า
ครับ อ๋อใช่ใช่ มันจะ
คือสั่นเบาๆแต่มาตลอด
มา มันก็จะตุกตักตุกตักเรานะ
ใช่ใช่
โอ้
เดี๋ยวเราหยุดตรงตัวนี้
อ่ะ อันนี้ก็เห็นชัดเจน
โอเค
นะครับ โอเคเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกับรถที่เป็นไฟฟ้าตัวใหม่อย่าง REVO โดยรถลักษณะเดียวกันด้วย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยกับการได้ทดลองขับ รถเปรียบเทียบกันระหว่างเทคโนโลยีใหม่ของ Toyota กับรถที่ใช้เครื่องยนต์ปกติทั่วไปนะเรียบร้อยก็ให้รู้ไว้ว่า CJPT เขามีอะไรดีๆเยอะเลยรอลุ้นว่าจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยหรือไม่อย่างไรเมื่อไหร่นะครับ Japan Taxi มาปรากฏตัวในประเทศไทย โตโยต้าคาดหวังที่จะทำตลาดตัวนี้และเอามาศึกษาหาข้อมูลมีความเห็นอย่างไรใส่ลงมาเลยนะครับสำหรับเจ้า Japan Taxi คันนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเป็นรถสเปคเดียวกับที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นนะครับโดยเป็นรถแบบ LPG Hybrid คือง่ายๆว่าใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร แต่เชื้อเพลิงจะเป็น LPG และทำงานควบคู่ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับนี่ จุดใหญ่ใจความของ Japan Taxi จะอยู่ที่นี่ครับ ประตูของเขาเป็นประตูไฟสไลด์ไฟฟ้าและมีเบาะนั่งที่เป็นขนาดใหญ่มากๆนี่นะครับ นี่นั่งสบายมากแล้วผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ผมเคยไปนั่งมาแล้วตั้งแต่ตอนเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณปี 2019 หรือ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ หลับสบายมาก 1 ชั่วโมงที่ได้นั่งเขาเนี่ยหลับไปสัก50 กว่านาที <laughs> สบายจริงๆเนี่ยดูพื้นที่เหลือเยอะมากๆแล้วมันเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับการเป็นแท็กซี่โดยเฉพาะนะครับ เขามีพื้นที่เก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สัมภาระใหญ่ๆเนี่ยใส่ได้หมดเลยกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่สุดสามารถใส่ได้2ใบบวกกับใบเล็กอีก2ใบเป็น4ใบคือเรียกว่าถ้าคุณมีกระเป๋า สำหรับเตรียมเดินทางเนี่ย4ใบคือกระเป๋าเล็ก1ใบกระเป๋าใหญ่1ใบไปกัน2คน มากับเจ้า Japan Taxi นี่พอดีเลยสบายๆนะครับ นี่เดี๋ยวเปิด อีกข้างหนึ่งส่วนข้างนี้จะเป็นประตูแบบธรรมดาจะไม่เหมือนนะสไลด์เนี่ยจะมีอยู่แค่ข้างเดียวเพราะเขาออกแบบมาไว้ชัดเจนว่าเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งทางด้านนี้นะครับ เห็นไหม คือคันนี้ไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของการที่ซื้อแล้วให้เราไปขับเอง มุ่งหวังที่ ซื้อและเอาไปทำธุรกิจเอาไปทำกำไรเนี่ยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบบวกใบเล็ก1ใบอันนี้จะปิดได้พอดีและวันที่ผมเดินทางวันนั้นอ่ะเขาวางข้างบนนี้อีก1ใบ มันจะได้4ใบแบบสบายๆนะครับนี่ แต่ติดปัญหาใหญ่สำหรับการจะทำตลาดในประเทศไทยก็คือเรื่องของกฎหมาย เพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเท่านั้นแต่เงื่อนไขบางบ้านเราเนี่ย เครื่องยนต์จำเป็นต้อง 1.6 ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพยายามหา solution คือหาทางออกให้ได้ว่าทำอย่างไรจึงจะมาขายในประเทศไทยได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Japan Taxi คันนี้นะฮะ คือเป็นรถที่ทำมาเพื่อ ย้ำอีกทีทำมาไม่ได้เอาไว้ให้ขับด้วยตัวเองนะ เอามาไว้เพื่อทำธุรกิจนะนี่แล้วดูด้านหน้ามีอะไรยังไงบ้าง บอกเลยว่า อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆครบถ้วนเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีมิเตอร์นี่มีมิเตอร์แบบไทยนี่เขาติดไว้ให้ดูด้วยนะ เห็นไหม นี่นะครับมาตรวัดก็เล็กๆแค่นี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะ และพวงมาลัยก็ไม่ได้มีปุ่มฟังก์ชันอะไรมากมายและมีปุ่มสำคัญที่สุดที่ใช้งานน่าจะบ่อยที่สุดสำหรับการเป็นรถแท็กซี่ก็คือปุ่ม hazard นี่ครับมาอยู่ที่นี่เลยนี่ฮะนี่คือการออกแบบที่ถูกต้องเพราะว่าเวลาที่เราจอดรับส่งคนจำเป็นต้องกดปุ่มนี้และปุ่มนี้จะใช้บ่อย นี่ไง เนี่ยคือหนึ่งสิ่งที่ทางโตโยต้าคิดและออกแบบดีไซน์มาให้ถูกต้องตรงกับลักษณะของการใช้งานจริงๆเรามีกุญแจนะอยากสตาร์ทให้ดูแต่ว่าก็เกรงใจสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะเรียบร้อยก็นี่คือข้อมูล เบื้องต้นทั้งหมดของเจ้า Japan Taxi นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่นั่งสบายและถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการ อยากได้ผมบอกเลยคอมเมนต์มาเลยว่าสนใจสนใจสนใจนะครับแล้วลุ้นกันว่า Toyota จะสามารถนำเข้ามาทำตลาดได้หรือไม่อย่างเร็วที่สุด ที่คุยกับทีมผู้บริหารไว้เมื่อกี้นี้ก็คือ กลางปีนี้เขาจะได้ข้อสรุปว่าจะทำหรือไม่ทำและถ้าทำได้ทำสำเร็จ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเพราะมันจำเป็นที่จะต้องมาประกอบในประเทศไทยนะครับจุดนี้คือการโชว์การได้มาของไฮโดรเจนนะครับและนี่คือผลลัพธ์ของการร่วมมือกันระหว่าง Toyota Motor และ CP นะครับโดยการเก็บรวบรวมจากตัวขี้ไก่ในโรงเลี้ยงของทาง CP นำก๊าซมาแยกเพื่อให้ได้ไฮโดรเจนโดยไบโอก๊าซเนี่ยครับ10 กิโลกรัมจะได้ไฮโดรเจน 1 กิโลกรัมนะครับและนำไฮโดรเจนมาเติม ในนี้ครับนี่ซึ่งต้นทุนในการ ได้มาของไฮโดรเจนจากขี้ไก่แบบนี้จะถูกกว่าการทำไฮโดรเจนจากเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆนะครับ ง่ายๆว่าอยู่ประมาณกิโลกรัมละประมาณ 200 บาทสำหรับ ไฮโดรเจนที่ได้มาจากขี้ไก่ส่วนไฮโดรเจนที่ได้มาจากเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นปิโตรเลียมหรืออะไรอย่างอื่นนั้นจะอยู่เกินกว่า 300 บาทต่อกิโลกรัมขึ้นไปนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับรถที่ทาง CJPT นำมาให้เราทดลองในวันนี้ก็เรียกว่าเป็นโลกยุคใหม่ที่กำลังมาถึงและเราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ส่วนคันไหนจะขายบ้างเขาบอกเลยนะมีแค่ Toyota Hilux Revo เพียงคันเดียวส่วนคันอื่นๆที่เหลือเนี่ยอยู่ในระหว่างศึกษาและเก็บข้อมูลต่างๆมีความเห็นยังไงทิ้งไว้เลยอยากได้คันไหนมาขายทิ้งความเห็นไว้ให้เราตรงนี้เขาจะมีคนมาเก็บข้อมูลจากเรานะครับบอกเลยว่าทุกความเห็นของคุณมีค่าทางทีมงานของ CJPT Toyota Isuzu Daihatsu Suzuki เขาเก็บข้อมูลอย่างแน่นอนนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยอยากได้รุ่นไหนเข้ามาขายราคาเท่าไหร่อย่างไรบอกกันมารับประกันได้ว่าทุกความเห็นของคุณมีคนดูแลแน่นอนครับ